น่าดูเสร็จ สวัสดีครับ แป้ครับ Reaction วันนี้เป็น Official Trailer นะ แต่เหมือนมีปล่อยมาตัวหนึ่งแล้วนะช่องเราเนี่ยทำคลิป Reaction ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งเดี๋ยวผมวาง link ของคลิปนั้นไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนี้นะโอเค กับเรื่อง She-Hulk Attorney at Law ว่ะเอ้ย จาก Disney Plus โอ้โห โคตรยาวเลย เกือบ 3 นาที 1 2 3 go Mighty Honk
Wow! Jeez, what the
ปลุก
hell, man?
Still in control, no overwhelming feelings of rage.
No, a normal amount of rage.
You do revert back to Jen form when you sleep.
<laughs> เจนฟอร์
Is the air really necessary?
For comedy, absolutely.
ม <laughs>
This is a multi-year journey you're about to embark on.
ฝึก training ฝึกวิชา
Yeah. Who's your best friend?
Nikki.
Spandex.
<laughs> ผ้ายืด
Spandex is your best friend.
คือเพื่อนที่ ดีที่สุดของฮัลค์
Being Hulk asks for balance.
นี่ต้องฝึกสมดุล <laughs> โอ้นี่แม่งเทพกว่าเยอะ
You have so much more to learn.
อาจารย์
Yes.
So I'm clearly nailing it at all these things.
นี่ท่าตบ จากภาคแรก
You want to go back to your life as a lawyer, I respect that.
He doesn't mean that.
อ้าว เฮ้ย มีเบรก fourth wall เหรอวะ เฮ้ย ยัง ไงวะเนี่ย
More and more eccentric superhumans are coming out of the woodwork.
เฮ้ย
We are going to launch a division for them, and I want the She-Hulk to be the face of it.
เฮ้ย ทำไมมันเหมือน มีพวกมีพลัง
Jennifer Lewis.
เยอะอย่างนี้วะ
Namaste.
นามัสเต
Serious conflict of interest. This man tried to kill my cousin, Bruce.
Yeah, that's quite all right.
Oh.
อ้าว
People only care because I'm representing Emil Blonsky. I think they care because they're like, hey, that girl's green. Jen, do your thing. God, I really like this outfit.
<laughs> เสียดายชุด <laughs> เสียดายเสื้อผ้า เอ้ยแฟนคลับมาแล้วเว้ย เอ้ยเนี่ยคุยกับคนดูอีกแล้ว
Miss Walters,
อ้าวอง
we answer to a higher power. Our universe is on the edge of a precipice.
ใครเป็นใครเนี่ย
I am a lawyer. We do things by the book.
Oh, Book of Ashanti.
No, the book of American
<laughs> แม่งคนละเรื่องละ
laws.
Whether you like it or not, you're now a superhero.
Let's do this. You know that friend you had in high school who was way cooler than you were, attractive, got all the attention from everyone?
Superhero Landing เฮ้ย ตัวอะไรวะ
I become jealous.
อ้าวเฮ้ย งงอะเนี่ย
Is that how I'm feeling?
เฮ้ยแม่งแจกนิ้วกลางเลย Attorney at Law เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ <laughs> เออเว้ย โอ้โห ยาวนะเยอะขึ้นจาก trailer ตัวแรกเนี่ย เยอะเลย อ่ะ เปิดไฟก่อน เดี๋ยวคุยกันยาว เออ ดูน่าสนใจกว่า trailer แรกเนี่ย เยอะเลย โอ้โห ตอนจบ trailer แสบเลยนะ <laughs> Daredevil โอ้โห เพราะตอนนี้นะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยลิขสิทธิ์ในการถือจากแต่ก่อนเนี่ยเขาขายให้ทางแบบ Netflix ไปทำที่มันมีDaredevil Luke Cage Jessica Jones Iron Fist The Punisher ฮะแล้วก็รวมทีมกันเป็น The Defenders ตอนนี้เนี่ยเหมือนลิขสิทธิ์นะครับ มัน revert back กลับมาที่แบบทาง Marvel Studios ของเควินไฟกี้เนี่ยและเขาถึงสามารถเอา Kingpin มาโผล่ในซีรีส์ Hawkeye เนี่ยได้ แต่ทีเนี้ยก็ยังไม่มีอะไรในการ confirm นะครับว่าสรุปเนี่ยมันเป็น character ที่เป็น variant หรืออยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ canon เนี่ยหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเดานะ อันนี้เดานะครับ เดา ผมเดาส่วนตัวไว้ว่าน่าจะเป็น variant มันไม่น่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ เพราะผมเทียบง่ายๆเลยนะ หลักการของผมเนี่ย basic ที่สุดละ คือดูที่โลโก้นะครับของซีรีส์ ถ้ามันมี Marvel Studios แปะอยู่เนี่ย ก็แปลว่า MCU จบง่ายเลยเคลียร์ แต่ถ้าเป็น Marvel เฉยๆเนี่ย ที่ไม่มี Studios ต่อท้ายเนี่ย ก็คือผมนับเป็น Multiverse นะครับ เป็น Universe อื่น เป็นจักรวาลอื่นเนี่ย หมดเลย จบง่ายดี และสีสันของชุด Daredevil เนี่ย ก็ไม่เหมือนกับของ Netflix อันนั้นก็ชุดสีแดงๆเนี่ยแดงหม่นๆแดงทั้งชุด อันนี้น่าจะเป็นแบบเหลืองแดง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ reference นะ ทาง comic book เนี่ยมาแต่เหมือนเดิมนะครับ ตัวผมเนี่ยจะแยก comic book กับ MCU เนี่ยออกจากกันนะ จะไม่เอามาปนกัน แต่ว่าเรื่องของ costume เรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของชุดเนี่ยเขาย่อม reference หยิบจับมาใช้งานเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ ไม่แปลก แล้วก็เคยคุยกับ super commentator top fan ช่องเราคุณณัฐวัฒน์พัฒนามาตั้งแต่แบบเก่าๆ คลิปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะว่าถ้ามี แมตต์เมอร์ด็อกมาโผล่ cameo มาโผล่ใน She-Hulk เนี่ยแม่งต้องเฟี้ยวเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทนายความนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเลยและแมตต์เมอร์ด็อกเวอร์ชันของชาลีคอกซ์ที่ผมเดาว่าเป็น variant เนี่ยก็มาโผล่ใน Spider-Man No Way Home เนี่ยไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ประกาศทำซีรีส์ Daredevil Born Again เป็นของตัวเองเนี่ยเรียบร้อยแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะอีกนานนะครับน่าจะอีกประมาณ2ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดโอเค ให้มาโผล่ใน She-Hulk เนี่ยก่อนกันไปเลยแล้วก็มีวอง <laughs> วองนี่แม่งแบบโผล่เยอะนะไปหลายเรื่องเลยSpider-Man No Way Home ก็มีโผล่ แล้วก็แต่ของ Doctor Strange นี่เขาต้องมีอยู่แล้วเพราะเขาเป็นอยู่แบบจักรวาลบทบาทตรงนั้นอ่ะเขาเด่นเขาเป็น Supreme วอง แล้วก็มาแวบๆโผล่ใน She-Hulk อ๋อแล้วก็มีชางชี่ <laughs> ที่ไปกับ Abomination เนี่ยไปโผล่ในชางชี่เนี่ยหน่อยนึงเว้ยพอมันเริ่มมีนะครับตัวละคร canon โผล่มาวุบวับวุบวับอย่างเงี้ยมันน่าดูมากขึ้นยิ่งกว่าตอน trailer 1เนี่ยเยอะเลยแล้วก็งงหลายดอกเลยมีงงว่าเฮ้ยทำไมมันมีแบบ break fourth wall นะครับพังกำแพงที่4นะคือหันหน้าเนี่ยมาคุยกับคนดูโอ้โห ตรงนี้แม่งมึนไปเลยว่าอ้าวมันคล้ายๆกับ Deadpool นะครับDeadpool ของ Fox เก่านะ ที่เคยทำไว้ภาค1ภาค2เนี่ยก็มีลักษณะการ break fourth wall เนี่ยแบบนี้ด้วยก็เลยงงว่าอ้าวทำไมแบบเจนนิเฟอร์วอลเตอร์ทำไมแบบมีการคุยกับคนดูแบบนี้ด้วยวะก็เลยงงๆหน่อยๆแล้วก็มีงงอีกเรื่องนึงก็คือ character นะครับเหมือนแบบพวกผู้ร้ายนะ พวก villain geeky ต่างๆนานาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบว่ามีพลังพิเศษเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ต้องตั้งแบบ division แผนกใหม่เนี่ยขึ้นมาจัดการเกี่ยวกับทางกฎหมายเนี่ยกับกลุ่มแก๊งนี้ไปเลยแล้วแม่งมายุบยับเลยเพียบเลยก็เลยงงว่าอ้าวสรุปแบบในจักรวาลหลักของเรา MCU นะตอนนี้เนี่ยทำไมมันมี character เหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมาได้ มันมาจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างไรนะ ไม่ get เหมือนกันแล้วก็มีแซวนะไปถึงหนังสือนะครับวิชานที <laughs> ที่หว่องแม่งมาแซวนะ เธอได้แบบว่าทำงานภายใต้กฎเกณฑ์แห่ง Book of Vishanti เนี่ยใช่หรือเปล่าเจนนิเฟอร์แม่บอกไม่ใช่เด้แต่ book ของแบบกฎหมายของประเทศอเมริกาเด้ คุยกันคนละประเด็นโอเคน่าดูให้คะแนนความ hype หน่อยโอเค ของเก่าให้ไปแล้วนะจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าเคยให้ไว้กี่คะแนนนะครับเพราะว่าทำหลายคลิปแล้วแม่งงงอ่ะให้ใหม่ไปเลยคะแนนความ hype ความตื่นเต้นอยากดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เราเนี่ยได้เสพ trailer ตัวนี้เนี่ยไปแล้วเนาะคะแนนเต็ม10นะครับเรื่องนี้ผมจัดให้เลยที่8คะแน น น่าดูกว่าตอน trailer 1เนี่ยเยอะเลย และเดี๋ยวเหมือนเดิม เดี๋ยวมาทำคลิปเมาส์มอยพูดคุยกัน ท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย link ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากมากมาก และก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาคุยกัน ขอบคุณมากมากมาก และก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม link อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันเลย คลิปนี้คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ She-Hulk ดูอยู่แล้ว